คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ผมส่งประกันสังคมมาตรา 33 มา 750 บาทนะครับ ส่งมาเป็นระยะเวลา 180 งวดนะครับ จะได้รับเงินบำนาญ 7,500 บาท ได้ยังไงจริงหรือเปล่านะครับทำไมถึงตัวเลขเยอะจัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์มาจากใต้คลิปวิดีโอนะครับ ที่ส่งประกันสังคม 24 ปีอายุ 55 แต่ได้เงินชราภาพเดือนละ 1,700 บาทได้น้อยมากนะครับ ก็เหมือนอันนี้น่าจะโพสเล่นๆนะหรือบัฟเนี่ยนะครับ เพราะว่าไม่มีทางที่จะได้บำนาญเดือนละ 7,500 บาทแน่นอนนะครับ 100% ไม่มีทางได้รับบำนาญเท่านี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะโพสเล่นๆแต่เพื่อความเคลียร์นะ เดี๋ยวหลายท่านเนี่ยไปดูโพสต์ ดูคอมเมนต์นั้นแล้วเกิดความเข้าใจผิดต้องเข้าใจก่อนว่าประกันสังคมเวลาคิดเนี่ยนะครับ อันนี้ตารางของประกันสังคมเองนะที่มีการแชร์นะครับ ก็คือส่งเงินสมทบ 15 ปี 15 ปีเท่ากับ 180 เดือนครับนะ15 ปีเท่ากับ 180 เดือนนะส่งมาเต็มแม็กฐานเงินสมทบ 15,000 บาทนะครับ นะได้ 20% นะได้ 3,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งวิธีการคิด 3,000 บาทต่อเดือนนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีหรือ 180 เดือนนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 บาทนะฐานสูงสุดเลยนะส่ง 750 นะครับ 20% ของ 15,000 บาทก็ 3,000 บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นบำนาญที่ได้รับ 7,500 บาทส่งแค่ 180 เดือนไม่มีทางได้นะครับ นะได้แค่ 3,000 บาทนะครับไม่ใช่ได้ 7,500 บาทแน่นอน น่าจะเป็นการคอมเมนต์เล่นๆมานะครับ แต่เพื่อความเคลียร์เนี่ยก็ต้องเอามาเคลียร์กันก่อนว่าไม่มีทางได้ 7,500 บาทนะครับ ส่งแค่ 180 เดือน ถามว่า 7,500 บาทนะครับ ต้องส่ง 35 ปีฮะ ตารางเนี้ยของประกันสังคมเลยนะครับ ใช้ฐานเงินสมทบ 15,000 บาท ในอนาคตฐานเงินสมทบสูงขึ้นนะครับ ก็อาจจะได้รับบำนาญที่มากขึ้นตามฐานเงินสมทบนะครับ ถ้ามีการปรับแก้ฐานเงินสมทบนะ จาก 15,000 บาทเป็น 17,500 บาท เป็น 20,000 บาท เป็น 23,000 บาทอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะมีการปรับ นะครับหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของตัวบำนาญ 1,700 บาทได้น้อยเนี่ยนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้นะ คือที่เขาแชร์มาเนี่ยมันเป็นผมไม่แน่ใจนะทุกๆการแชร์ของทุกคนว่าจริงหรือเท็จ แต่ถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงมันมีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าส่งมาตรา 39 นะครับ เพราะหลายท่านอาจจะมองว่าไม่มีทางหรอกได้ 1,700 ไม่มีทางได้ 960 บาท หรือได้ 900 กว่าบาทเนี่ยเกือบพันหนึ่งเนี่ยหรือพันต้นๆเนี่ย พันนิดๆมีมาแล้วนะครับ อันนี้คือเรื่องคือมันได้จริงอ่ะด้วยฐานเงินสมทบตามหลักความเป็นจริงนะฐานเงินสมทบ 4,800 บาทของมาตรา 39 มีโอกาสทำให้ได้บำนาญน้อยแบบนั้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องแบบ มาล้อเล่นกันแบบนั้นได้จริงๆถามว่าคนนี้เขาได้ 1,700 บาทจริงหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบเลยนะทุกคนที่แชร์ประสบการณ์หรือแชร์ความคิดความเห็นมาเนี่ยผมไม่สามารถทราบเลยว่าไอ้สิ่งที่แชร์มาเนี่ยนะครับข้อมูลนั้นนะถูกต้องหรือเปล่านะครับแต่เราในฐานะ คนที่เอามาส่งต่อเนี่ยเอามาเล่าเรื่องเนี่ยนะครับเราก็หยิบประเด็นนั้นมาแล้วก็เล่าเรื่องแล้วก็พูดถึงตัวแฟกต์หรือความเป็นจริงเนี่ยว่ามันมีโอกาสเกิดเหตุการณ์นั้นได้หรือเปล่านะมันก็มีโอกาสเกิดได้จริงนะครับไม่ใช่เล่นๆอย่างกรณีเนี้ยไม่มีโอกาสเกิดได้จริงแน่นอนนะส่งเดือนละ750บาทส่ง180เดือนเนี่ยได้ 7,500 บาทเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องพูดแบบแฟกต์เลยคือไม่มีทางที่จะได้บำนาญเท่านี้จริงๆนะครับ ได้แค่ 3,000 เท่านั้นแหละนะครับดูแล้วรู้เลย 3,000 บาทต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ได้มีโอกาสได้จริงก็พูดกันแบบตรงๆไปตรงมาอันไหนที่มันไม่มีทางเป็นไปได้ก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันนะครับฝากแชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ความคิดความเห็นคำถามประกันสังคมแชร์กันเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน 33 หรือ 39 นะครับ หรือ 40 นะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิค